มันจะมามันลิงนะ
เดินไหมว่าอาจารย์
โจไปจ่ายค่าธรรมเนียมเนี่ยพามันไปด้วย เออ เอามาใช้ <laughs> เอาดิมันจะแกะเอาอะไรเอา จะแกะเอาอะไรจ๊ะ อืม พามันกลับไปด้วยแน่
ตีแกนี่แหละมันดื้อนะ
เอา พามันกลับไปกรุงเทพด้วยนะมึง ยังไงจะเอายังไงพวก ยังไงได้สิ่งที่ต้องการหรือยัง เอา จะเอาอะไรอ่ะจะเอาน้ำเหรอ <laughs> มันเดินเข้าไปดูข้างในได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ ข้างบนก็ขึ้นได้นะคะ
อ๋ออ้าว
ไม้หยิบไปเลยค่ะน้ำระวัง
นี่เนี่ย ไม่ระวังก็ดูท่าแล้วจะ
อ้าว
อ๋อ
ฉกไว้อย่างนั้นเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะโดดใส่ไม้อ่ะ
เอากำแข้งกำขานะเอา
ไปอาจารย์เอา
เอา
เอา
โจไอ
ไอ้นั่น
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าไป
อาจารย์เอาไม้มาเองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรุ่น อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว มาแล้วจ้า
กัดกันเมื่อวาน
อ๋อ กัดกันเองอย่ากัดกูแล้วกัน
เดินได้อาจารย์เดินได้ตอนนี้เดินได้
ไป
ขึ้นแล้วเดินได้
พามึงกลับไปด้วยแน่มึง
นั่นดูพวกนั้นน่ะ
โจถ้าผมเอียงไปนี่มันกระโดดหาท่านเลยนะ
ที่
<laughs> ท่านอย่าปฏิเสธไปนะ อืม
เดี๋ยว
แล้วไปไงต่อ ฮะ <laughs> โจ แล้วคือนี่คืออะไร นี่คืออะไร
ตัวสองตัวสอง
แล้วมันจะโดดลงไหม ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยว
เตรียม โอ้โหระวังเข้าตาเลย ได้ซีนจริงว่ะ
ประเด็นคือจะโดดลงไหมก่อน
มันดึงเหมือนไม่ให้ไปอ่ะ
<laughs> จะโดดลงไหม เอา
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
กลัวเห็นหนังกระติกแล้วกลัว
ไปไหนต่อ แล้วคือนี่คืออะไร
เจมส์ โอ้โหระวังเข้าตาเลย ได้ซีนจริงว่ะ
ประเด็นคือจะโดดลงไหมก่อน
ไม่มันดึงเหมือนไม่ให้ไปอ่ะ
<laughs> จะโดดลงไหม